พาคุณผู้ชมมาในพื้นที่ของจังหวัดลำปางครับโดยหอการค้าจังหวัดลำปางครับจัดงานภูษาศิลป์ถิ่นล้านนาจากโลคอลสู่เลอค่าครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับผมพาไปที่ลานรถม้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลลำปางครับนายชัชวาล ชัยบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับเป็นประธานในพิธีเปิดงานภูษาศิลป์ถิ่นล้านนาจากโลคอลสู่เลอค่าครั้งที่2ครับเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญและต้องการแสดงเอกลักษณ์ของผ้าทอพื้นเมืองในพื้นที่ภาคเหนือครับซึ่งอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้ได้รับการพัฒนาต่อยอดขึ้นเป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียมเกรดของประเทศไทยครับ
ด้วยพระองค์ทรงส่งเสริมสนับสนุนและเป็นผู้นำในการใช้ผ้าไทยด้วยพระองค์เอง เพื่อให้ราษฎรมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 สิงหาคม ที่ลานรถม้าชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลำปาง โดยมีผู้ประกอบการผ้าไทยในจังหวัดลำปางและใกล้เคียงก็มาเข้าร่วมกว่า 19 บูธค่ะ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ก็เป็นการสร้างรายได้ ยกระดับผ้าทอชุมชนลำปางให้เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง